เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆของช่องข่าวเก้าล้านวิว วันนี้เรามารีวิวให้ดูครับ สถานที่ออกกำลังกายพักผ่อนของเชียงใหม่แห่งใหม่ ซึ่งเป็นปอดแห่งใหม่ของเชียงใหม่ที่เพิ่งปรับปรุง ก็มีการปรับปรุงมาหลายครั้งละ แต่ครั้งนี้ครั้งล่าสุดแล้วครับ เพราะว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ทุ่มงบเข้ามาบริหารจัดการพื้นที่สวนรถไฟเชียงใหม่ ที่มีที่มีพื้นที่อยู่หลายไร่ครับนั่นต่ำกว่าสิบไร่ กว้างขวางอยู่หน้าสถานีรถไฟ เรียกว่าเกือบจะใจกลางเมืองก็แล้วกัน เป็นสถานที่สวยงาม มีการตกแต่งไว้บางส่วนละ แต่ว่าทางอบจ.ก็มาช่วยปรับปรุงใหม่ครั้งล่าสุดนี้ แล้วก็เปิดใช้บริการครั้งแรกสุดก็จะเป็นการสระเกล้าดำหัวคุณทักษิณชินวัตร ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่กำลังมีเรื่องฉาวอยู่ เราไม่พูดถึงเรื่องคดีเรื่องอะไร ไม่พูดการเมืองละ เรามาเดินดูกันครับ สวนตรงเนี้ยเมื่อก่อนนี้เทศบาลนครเชียงใหม่เป็นผู้จัดสร้างปรับปรุงนะครับ คือเช่ามาจากสวนรถไฟ แต่ว่าไม่สำเร็จเพราะว่ามีการฟ้องร้องจากผู้บริหารเทศบาลกับผู้รับเหมา ก็เรื่องยังไม่จบคดียังไม่จบครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ก็เลยมาปรับปรุงให้กับเป็นของขวัญให้กับชาวเชียงใหม่ ได้มาพักผ่อน ได้มาออกกำลังกายกัน สูดอากาศบริสุทธิ์ เพราะว่ามีพื้นที่กว้าง มีต้นไม้ร่มรื่น ต้นไม้ก็ขายออกซิเจนตอนกลางวันเนาะ แล้วก็ดูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป ก็เป็นการสร้างมลมลอากาศที่ดีกำจัดมลพิษทางอากาศ ดังนั้นเราก็มาเดินนี่ก็เป็นทางเดินครับ ทางให้เดิน ห้ามรถจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์หรือเครื่องยนต์ขึ้นมาใช้บนนี้นี่ครับของเล่นเด็กๆก็มาเล่นกัน เพราะว่าเป็นลานที่ปลอดภัยไม่มีรถ มีแต่คนเดิน คนเดินก็เห็น นี่คงจะให้เด็กๆมาเล่นกัน มาเป็นครอบครัว ตอนนี้ผมมาตอนกลางคืนครับ ที่จริงเนี่ยเขาเปิดให้ตั้งแต่เช้าละแปดโมงละ แปดโมงเช้าก็มีก่อนแปดโมงเช้าก็มีคนมาเดินมาวิ่ง มาออกกำลังกายกัน ก่อนที่จะเปิดบริการ ซึ่งเปิดบริการหมายถึงว่าเปิดประตู แต่ปิดประตูคนก็จอดรถด้านนอกแล้วก็เดินเข้ามา เพราะยังไม่มีรั้วก็มาเดินมาวิ่งกัน แต่เช้ามืดเลย แต่วันนี้บังเอิญผมมีเวลาว่างตอนกลางคืน เลยมาตอนสองทุ่ม ก็ยังมีคนเดินออกกำลังกายกัน นี่ครับ มีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ชาวยุโรป ชาวจีน ญี่ปุ่น เกาหลี เท่าที่ฟังสำเนียงแล้วมีจีนเยอะเหมือนกัน แต่ว่า ทางยุโรปก็มีบ้าง อันนี้เป็นทางเดิน เสียดายครับ เวลาผมเดินวันเนี้ย มันมีเสียงเพลงสอดแทรกเพราะเขาให้ ผู้ที่มาออกกำลังกายนะ ได้ฟังเพลงเพลินๆ แต่ว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์ครับ ต้องขออนุญาตไม่เปิดเสียง ก็ใช้เสียงเพลงของ YouTube ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ให้ท่านรับฟังเพลินๆไปก่อนนะครับ ครับ เชิญรับฟังไปครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ